มีน้องขอเข้ามาว่าเอื้อยเฮ็ดลูกโป่งอันเยลลี่เป่าให้เบิ่งแหน่ว่าซั้น
สวัสดีสบายดีน้องๆทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกคนจ้า มื้อนี้เอื้อยสิพาเฮ็ดลูกโป่งกินได้เป่าฟูงสิแม่นี่มันก็สิเป็นลูกโป่งกินได้นำผสมที่เพิ่นใส่น่ะมีน้ำตาลมีน้ำแล้วก็เจลาติน แต่ว่ามื้อนี้อะเจลาตินเอื้อยเบิดแหมเอื้อยก็เลยมีแต่น้ำตาล เจลลี่แตงโมแบบบ้านๆเฮานี่แหละ เดี๋ยวเฮามาลองทดลองไปนำกัน ว่าผลมันสิออกมาเป็นจั่งใดแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง ไว้แจ้งเตือนยามเอื้อยมีคลิปใหม่ๆมานำเด้อ
เริ่มจากการตัดหลอดไว้เป่าเด้อ เอื้อยตัดได้สี่อันแบบนี้จ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปสามช้อน อันนี้ใส่ไฟอ่อนๆเด้อ ใส่น้ำไปสองช้อนจ้า บัดนี้ก็เคี่ยวเพิ่นไปเรื่อยๆ เอาอันกลิ้งๆบนกระทะแบบนี้เด้อ บ่ต้องคนจ้า บัดนี้มันก็สิเริ่มปุดๆๆๆๆแบบนี้เนาะ พอมันเริ่มปุดช้าๆก็เอาเยลลี่ใส่ไปหกชิ้น แล้วก็ปล่อยให้มันละลายจ้า ละลายเข้ากันเลยเด้อ พอเริ่มละลายเราก็คนให้เพิ่นเข้ากันแล้วก็ปิดไฟเลยเด้อ ปิดเตาเด้อ บ่แม่นปิดไฟอีแม่ แล้วแล้วก็พักพอเพิ่นให้เพิ่นหนืดๆแหม ตอนนี้มันร้อนอยู่ อย่าฟ้าวเอาหลอดไปจุ่ม พอมันเริ่มหนืดก็เอาหลอดไปจุ่มเบิ่งสิเป่าให้เบิ่งลูกแรกสิเป็นจั่งใด อุ๊ย พอได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่ากินกินเลยดีกว่า อืม ซิมแซ่บ เดี๋ยวเอาอีกลูก เอาอีกลูก มันหยดแหม มัน มันบ่ทันได้แข็งดี อันนี้แข็งดีแล้ว อุ๊ย เป่า เป่าขึ้นซุคน พอมันนั่นเริ่ม เริ่มแข็งมันเป่าขึ้นแหม เบิ่งเป่าอีก เป่าอีก อุ๊ย อันนี้ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ เอื้อยม่วนแล้วก็มัน มันก็กินได้นำ เอ้า คือเป็นจั่งซั้น เอาใหม่ ฮะ เอาอีก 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 ดึงขึ้นไว้ มันยืด มันเริ่มแข็งละ เอาอีก ม่วนม่วนแหมล่ะ ม่วนเสย มันกินได้พร้อม ก็หวานหวานแซ่บๆเนาะ ยืดๆนะ กิน กินไปเลย เออ แซ่บดี สำหรับน้องๆตัวน้อยๆอยากเฮ็ดก็ให้คุณพ่อคุณแม่พาเฮ็ดเด้อ มันสิร้อน